สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่องรวมคลิปยิงหนังสติ๊กนะครับ มาตามคำขอนะครับ อยากให้ยิงนกกันจังเลย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยววันนี้นัดกับแม่บ้านไว้แล้วนะครับ ว่าเดี๋ยววันนี้จะทำนกทอดกระเทียม มาดูซิว่าวันนี้จะหานกได้ไหมครับ ยิงไปแต่พอกินนะครับ โอเค เดี๋ยวถือโอกาสเอาตัวนี้เลยนะครับ ถือโอกาสเอาตัวนี้มาลองให้นาๆดูเลยนะครับ ว่ามันแม่นยำขนาดไหนนะครับ ตัวนี้เป็นงานเวียดนามนะครับ ผลิตที่เวียดนามนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ โอเคครับ ไปลุยกันเลยนะครับ
Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine.
โดนแล้วนะครับตอนนี้ไกลไหมไกลอยู่นะ <laughs> อ้าวอยู่ไหนแล้วอ้าวนู่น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 ตาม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 เรียบร้อยจ้า ยาง 0.55 นะครับ ยาง CT นะครับ ไปลุยกันต่อครับผม ตอนนี้ร้อนมากเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ในสวนนะครับ มาหานก ยังไม่เจอนะครับตอนนี้ เมื่อกี้เดินเข้ามาแรงเกิน <laughs> บินหนีหมดเลย โอเคครับ เดี๋ยวไปชมกันต่อนะครับ ลุย โดนแล้วจ้า เอาแล้วนะครับ อยู่ไหมอยู่ไหม นี่ไง เรียบร้อย ครับ เข้า กลางหลังเลยนะครับ สุดยอด โดนแล้วเต็มๆครับ นี่ งาน ฝนจะตกแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวน่าจะได้เข้าบ้านแล้วแหละ เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับว่ามันจะตกจริงหรือเปล่าหน้าร้อน มืดหมดแล้วตอนนี้ ตัวนี้นะครับ อยู่ไหนแล้ว นี่ไง สวยงามครับ ลุยกันต่อฝนยังไม่ตกครับลุยต่อ ร้อยครับตัวบนเสาไฟเมื่อกี้ครับมาตกตรงนี้นะครับ เขาใหญ่นะครับ เต็มเต็มเลย นี่นะครับ ยาง 0.55 ครับ TC นะครับ เหนียวแรงสะใจครับ ลุยกันต่อครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับผมตายตกแล้ว บินมาตกตรงนี้นะครับ อยู่ไหนเอ่ย นั่นไง เจอแล้ว โอเคนะครับ นี่ เวียดนามนะครับผลิตเวียดนาม เรียบร้อย ได้เวลากลับบ้านกันแล้วไป กลับบ้านจ้า วันนี้ก็มายิงตามคำขอนานาแล้วนะครับ เดี๋ยวนกที่ได้ก็จะไปทำกับข้าวกินกับครอบครัวนะครับ โอเคนะครับฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ช่องรวมคลิปยิงหนังสติ๊กด้วยนะครับสวัสดีครับ